สวัสดีค่ะ นี่ก็คืออาหารทะเลสดๆจากหาดบางเบิดนะคะ คือของเรามีตลอดนะคะ ทุกฤดูกาลเรามีเซ็ตโปรโมชั่นแบบครอบครัวเล็กๆนะคะ เซตนี้จะเป็นจะมีกุ้งมังกรเลนนะคะ มังกรเลน1ตัวนะคะ แล้วก็กุ้งลายเสือ3ตัว กั้งกระดาน3ตัว แล้วก็ปูนะคะ ปูม้า แล้วก็แถมมีก้ามปูใบด้วยนะคะ เซตนี้ก็จะอยู่ที่990 บาทนะคะ ก็ โทรมาได้เลยนะคะ จะปิ้งย่างจะทำอะไรก็ได้นะคะ ในราคา990 บาทนี่ ลูกค้าเลือกที่ อันนี้ก็จะแบบย่างเนย ย่างชีสอะไรก็ได้ หรือว่าจะเอาไปย่างเองที่โต๊ะก็ได้นะคะ เรามีเตาย่างหินให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มาทานที่นี่ นะคะ แล้ว ถ้าใครต้องการ นี่กุ้งมังกรสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่6ขีดนะคะ อันนี้จะอยู่ที่6ขีด กิโลนึงก็ 1,450 บาท นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ แล้วถ้าเรามีแบบไซส์รองไซส์เล็กลงมาราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ว่าวันนั้นเรามีของแบบ ไซส์ไหนนะคะ บางครั้งเรื่องไซส์นะคะ เลือกไม่ได้นะคะ แต่ถ้าอุ๊ยไข่นะคะ โอ้โหไข่แบบน่าทานมากเป็นไข่ลากทรายด้วยนะคะกุ้งมังกร แล้วก็จะมีกุ้งมังกรอีกเกรดหนึ่งนะคะ ซึ่งเรามีเป็นอันนี้เป็นกุ้งมังกร7สีนะคะ กุ้งมังกร7สี ตัวนี้กิโลละ 1,820 บาทนะคะ อันนี้1ตัว1กิโลนะคะ นี่ตัวละกิโลนะคะ ไม่เชื่อชั่งดูได้ดูเลยนะคะ กิโลหนึ่งนะคะ ตาชั่งเรามันเดินหน้านิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เราซื้อมากิโลหนึ่งนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เราจะมีกุ้งลายเสือ
วันที่ก็ควร
กุ้งลายเสือตัวนี้นี่นะคะ เราจะมีเป็นแบบไซส์แบบนี้ ที่เราทำแบบนี้เพื่อที่ว่า เราจะได้เก็บไว้ได้นะคะ
จำไม่ได้ คุณจำได้หรอก คุณจำได้
โอ้โห นี่เห็นไหมคะ
วันนี้รถตู้มาส่งตรงนี้
กิโลหนึ่งนี่ โอ้โห นี่ ถ้าใครอยากทานอันนี้ กิโลหนึ่ง 1,250 บาท
ไป
นะคะ
วันที่18
เป็นกุ้งลายเสือ ก็จะมีทั้งหมด 2 4 5 อันนี้10ตัวนะคะ10ตัวโลค่ะ10ตัวโล ลูกค้าจะเลือกทานแบบไหนก็ได้ค่ะ ย่างเนยอบเกลือ หรือว่าจะเอาไปปิ้งย่างเองได้เลยนะคะ
หน้าที่ไลฟ์ก็ไลฟ์ไปเลย
แล้วอย่าลืมนะคะของเรา เราสามารถทำคอนเทนต์ให้กับ ยูทูบเบอร์ที่ต้องการจะมาทำคอนเทนต์ที่นี่นะคะ เกี่ยวกับอาหารทะเลสดๆ เรามีจัดให้และบริการให้ด้วยนะคะ ก็ ราคาพิเศษนะคะสำหรับยูทูบเบอร์ที่ต้องการจะมาทำคอนเทนต์นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่า จะเอาเป็นมังกรเจ็ดสี ปูม้า กุ้งกุลาหรือว่ากั้งกระดาน กั้งกระดานนี้ของเรา จะมีไซส์เล็กก็มีนะคะ ไซส์ใหญ่ก็มี ถ้าเป็นไซส์ระดับนี้นะคะ 3ตัวโลค่ะ3ตัวโลก็จะอยู่ที่ประมาณ650
ใจดีนะ
บาทนะคะ โอ้โห เนื้อนี่แบบปิ้งเลยค่ะ นะคะ เชิญชวนยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะ มาทำคอนเทนต์กับเรานะคะ เราจัดไว้ให้เพียบราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ และสำหรับยูทูบเบอร์ พี่น้ำฟ้าหมอปลานะคะ ยินดีนะคะ แล้วก็พี่อุ๊บด้วยนะคะ ห้องพักฟรีค่ะ เชิญนะคะ เชิญที่จันทิมารีสอร์ทนะคะ
ได้เลย
ขอเบอร์โทรนิดนึงครับ
เบอร์โทรนะคะ 0810068001 นะคะ ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
พี่เล็กเอาเซตต่อไปอัน
เอายัง ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมไลฟ์สดหรือว่ายูทูบเบอร์ SunitJo Travel Channel นะคะ และจันทิมา Travel Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ทั้ง FC ทั้งยูทูบเบอร์ที่ต้องการจะมาทำคอนเทนต์นะคะ เราบริการทุกระดับประทับใจค่ะ ยินดีค่ะ
ออกสบายมาเลยกันแล้วนี่สวนนอนฟรีพักฟรี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากันะคะ
คร บ